มือพ่อมือพ่อ
ดูจ้า
เออเก่ง เฮ้ยมันบาดมือได้ลูกมันบาดมือได้ เฮ็ดยังนะ สบายดีเด้อป่าลงบัดสุโกจูคน จ้ากันนะจ้า แม่แม่ น้ำบ่แม่นแมว น้ำโดยโดย น้ำ เอ้ยเห็นเกิบน้องบ่เอ้ย
โอ้ย
หมดได หมดกัดได กัดมาได อายอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มันเปื้อน น้ำ ถามเอ้ยดูเอ้ยถามถามถามไอ้แตวดู เห็นเกิบวาดบ่ เอาเกิบวาดมาให้แน่ดอก แน่ดิ ใช่ไอ้แตวนะใช่ไอ้แตวนะ บอกไอ้แตวดู บอกไอ้แตวเกิบให้ดู ตีนสิขี้ไล่นะ แตวเอ้ยเดี๋ยวเอาเกิบให้วาดแน่ดอก ไปไปแล้ว อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อทางกี่ตมเด้อ อย่าไปเด้อ หาบ่ได้ไปได้ทางกี่ตมนะ ให้มันแห้งให้มันแตกเหิบก่อน ล่างอย่างได้ โอ้ยล่างไปได้ไรแบบนี้นะมันลายโพด ต้องให้มันแตกเหิบแล้วจังกวดออก ไว้ให้ ไว้ให้อันนี้วาดเหยียบ เฮ็ดรถนะหกเฮือนพู ฉีกถิ่มรถ อืม เบิ่งผู้ช่างผู้ ถุงง่ายง่ายนึง <laughs> น้องก็ได้ ขี้ ขี้ไก่ นี่ว่าไอ้ทิศนี่ บอกไอ้ทิศดิ มึงแน่ไอ้ทิศกะ ถอดเกิบไว้แล้วก็ไปเลย แลนเดอร์ว่าวเด้ไอ้ทิศเนาะ อืม เบิดเท่านั้นอ้ายมึง วาดหนาเอ้ย เบิดเท่านั้นอ้ายตัวนาลูกเอ้ย อืม ใส่เกิบเดี๋ยวไปนอนบ่ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่ากินอันนี้นะ ทิม เนาะ จอย ย่านะ ฮะ เกิบ ฮะ หมดดอดอ <laughs> หมดเหรอ โดยหมดห ยัง หมดคัน อืม หมดคัน คัน ลุกจ้ะ ลุกหมดสิกัด ฮะ ใช่ลูก เฮ้ยไปไปไปลุกลุกลุก อุ้ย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  ใช่ ไปไปไปหาไอ้ผมปะ หมด ไปหาไอ้ทิศก็อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด บ่จับไปใส่ไปลูกไป โอ้ไอ้ทิศมีหมูหลายครับ บ่จักตัวน้อยบ่จักตัวใหญ่ กี่ กี่งอปะย่างมันแดด ย่างลูกย่างไปห่มไหมมันสิแดดไหม เข้าห่มลูกเข้าห่ม เข้าห่มวัด เข้าห่มไหม มาพี่มาพี่ สามชาติสามชาติใช้ใครนะ โอ้ นี่นี่เขาเฮ็ดยังนะวาดห่างยังนะพวกนี้ ยาวซ้ำพุ่นนะ พุ่นอ้ายเอาไปเลย นี่ เออมันขาดใจกูให้หัวสู เนาะนางเนาะ มันขาดเนาะให้หัวเพิ่นเนาะ ไอทิศเนาะ
เอ๊ะแต่บ้านนี้แอนอยู่
ชูเฮ็ดยังชูนะ ฮะ เฮ็ดยังเด็กน้อยนี่ โอ้ เด็กน้อยก็เล่นไพ่ เนาะว่าเนาะ เด็กน้อยก็เล่นไพ่อันนี้สู้จ้าได้หรอก จ้าป้าลุงเด้อ จ้างามเลยไหม ถามดูถามอ้ายดูอ้ายเฮ็ดยังอู้เข็มเขาได้นะเข็มเขาได้ ของไพ่ชูนี่ ฮะ มามาเอาให้มาเอาให้ ของไพ่สู้นี่ นี่เข็มได้นี่
กันน้อย
เข็มจิ้มมือด้วยนี่ อืม
บ้านมีแอปนี่น่ะ
มาลูก
อันนี้จึง
ฮะ ใช่ปะ สวัสดหน้าแตะ วาดหน้าแตะ
มีบ่นี่ มีบ่ แต่ว่ามีกูตัดนะ
อ้ายเห็ดหยังถามดูถามดู
โอ้บุมี
อ้าย
มาจิมูมึงสอนที่เอาเพื่อน
อ้ายเห็ดหยัง
นะกูได้เขา
อ้ายเห็ดหยัง
หาเมืองเบิ่งไฟกูไปให้มันก็เนี่ยไปนั่งอยู่พูดที่อยากรู้อ่ะ
บ่
ยังหลีอ่ะเดี๋ยวเบิ่ง
อ้ายเห็ดหยังเด้มาวัดเนาะ
ไปยับไปพูน
ดูจากกัน
ดูตา
จากับมือพ่อมือพ่อ
ดูตา
เออเก่ง เฮ้ยมันบาดมือได้หรอกมันบาดมือได้ อืมเหยียบกระโปรงอานะ ฮะ เหยียบโปรงอาเลยอ่ะ ไปใช่นะไปใช่นะไอ้ให้ได้ ไอ้ให้ดิ ไอ้ย่างย่างใช่ เอาใส่เกิบใส่เกิบบ่ใส่บ่ได้เลย
ยืมแล้วตามลงลงตัว
อ่า เออเก้าเก้าโอ้เก้าใหญ่แท้ เอ้ยเออเกิบไปทิศได้ ไปใช่นะ ไปใช้มาไหม มาพี่
ค่อยยืมกูสามลูก
ไปเบิ่งดูไอ้เห็นยัง
ลงมาแล้วลงสิผ่าน
เห็นว่าไอ้เห็นยัง ถามดูถามไอ้ดู ถามไอ้ดูไอ้เห็นยัง หึ
ลงมาจะจับเอาแท่ง
วาด วาดจ้า วาด วาด หืมหืม ป่าป่ามือเฮือนอาป่ะมือเฮือนอาป่ะ ลมลมลมอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะเดี๋ยวอาจับ จับแน่คุณว่า อู้อู้อู้ อู้อู้ อู้ อู้อู้อู้คนเก่ง เออเก่งอะดิไปมือเฮือนอาป่ะ ไปไปเล่นน้ำเอื้อมิวป่ะ เล่นน้ำมิวเพื่อนเนาะ เออ เออ มาพี่พี่ ไปไป ไปลูกไปห้องแดดไป มาพี่มาอาจูงมา เร็ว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  เร็ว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  ฮอนแดดฮอนแดดฮอนแดดเร็ว เจ๊เจ๊เจ๊
ไปแล้ว
ยังไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ขยะลูกไป
โอ๊ย
อืม นอนนอนนอนขยะขยะไป ปิ๊ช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  ปิ๊ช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  ยัง ฮะ ยัง ไม่จี้ มียัง มันมียัง ฮะสี สีเยือน อือฮึ อืม ใช่ใช่โอ้ให้อานั่งโอ้ยอย่าดึงอย่าดึงอาชินั่งเองเนาะ เฮ้ย ต้องนั่งอยู่ทั้งคนต้องนั่ง
น้ำมัน
ฮะ ปลูกตู้อยู่ในเฮือนผมไปไปไปหาตู้ไป เดี๋ยวน้ำตู้บ่ พี่พี่ทางอยู่พี่อยู่พี่ ว้าวไอ้ทิดแต่ โอ้ลูกกู พี่ อยู่พี่ลูก พี่พี่พี่พุ่นละพุ่นละ อึ๊บ โอ้ กี่ต้ม ว้าวไอ้ทิด ว้าวว้าวน่ะมันใหญ่ลูกมันใหญ่ มันใหญ่อะนะยังขี้ฝุ่นเข้าตาเปล่า ไปไปไปพี่เขาเปิดประตูไว้ อ๋อขี้ฝุ่นเข้าตู้บ่เฮ็ดรถนะ
โอ้ย
ฮะ
วันแล้ว
อืมเออขี้ดินไปไปขี้ดินเกาะไอ้ยามันเกาะไอ้ยามันรถอานะ อืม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  ขี้ฝุ่นเกาะไปแล้ว ใช้เหนียวอยู่เพื่อนพ่อเหนียว ดี
กับแม่
ไปไปขึ้นรถ
กับแมว
ใส่บริรุษไป
โอ้ย
ยัง อึบ
โอ้
เหนียวอยู่เพื่อนบ่
โอ้
เอาอยู่
แล้ว
ใส่ ตู้นอนเลยเพื่อน ตู้นอนเลย
เร็ว
ตู้นอนเลยเพื่อน
เร็ว
เฮ้ย มืดเด้มืดเด้ มืดเด้ ใส่ ใส่รับมาแล้ว รับเร็ว ตู้รับเร็ว มาทางนี้มาทางนี้ เฮ็ดเด้ เฮ้ยคุณโอ้ดูดิ
จับไป
เฮ้ยเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดถังขยะถังขยะนี่ผู้ผู้ไปไป มีตู้เฮ็ดยังน่ะ ตู้นอนบ่น่ะ
เออ
โอ้ยตู้นอนอันนี้ โอ้ย พากันนอนเฉยอันนี้ อืม อืม
เนี่ย
มีตู้พากันนอน อีเหมยไหมค่ะ
เอามา มาขอเงินหาพัน
เมื่อไร
ไปดิมาก้มใต้เลยจ้ะจักไหนคนเมื่อไหร่ เมื่อไหร่
มิวไอแวน ตู้นอนแล้ว
นอนแล้ว
ตู้นอนบ่ลูก
อืม
ตู้นอนแล้วติ อีหลาบ่นอนบ่ ฮะ หลาบ่นอนบ่จ้ะ ฮะ
อืม นอนนอน
หลับแล้ว จะนอนนะบ่มื้อนี้ อีหลานอนได้
นอนแล้วมันอ่ะ
ฮะ อืม อุ้ยลูกหืม จึงดึงได้นี่ ฮะ ให้จึงดึงแท้นี่ฮะ
ที่ว่าให้เป็นชื่อชีวิตนี่
ฮะ
ที่เป็นเรื่องเขาบ้านนั่นนะ ว่าเขามาจากไทยจะบอกแม่แม่อะไร
ยายอ่ะ
ยามาจากไทยมันคันหูหูเป็นหมอ
เอามื้อนั้นเอามื้อให้บริทาไปเถอะยา
เอาเมื่อกระทะอยู่ห่างบลงบ่
บ่
หากาแฟ มันเป็นนางขึ้นอยู่ อืมเขาเตียงใส่กีตาร์ เรานั่งค่ะ นั่งอยู่ที่เขาต้มเพื่อ เพื่อเตานะ
อืม
แต่ทีน้อยเพื่อเอาข้าวตัวเพื่อโตเพื่อไปหา
เอามาพี่ลูกเอามาให้อากินนะ
ไปหาแพร่แต่เขาเมนไปเลย
อืม
ลูกนี่นี่คือเมนพันเตาได้พนะ มันยังเมนใส่กูขึ้นจะหัวจะบ่
อืม
แรกมันเมนมันก็โตกันแล้วได้ไปทากันไป
เราไปแพ้ยัง
หาแพร่
มาพี่ลูก
ไปตั้งกองบุญกันแล้ว
อืม
มือสิบพัน
อ๋อตั้งกองบุญ
แล้วตั้งกองบุญแห่ ด่าลูกหลาน
มาอาสิกินนี่น้ำ
ว่าเพิ่นเป็นเขาเบิ่งในนั่นเลย
อีหลาอยากบ่ โอเคเดี๋ยวอากิน
ว่า คนดังคนสูงได้เรื่องเป็นลูกหลาน
เอาลูก
อย่าไปคน
อย่าอ้ากว้างไรอย่าอ้ากว้างไร
นั่นเลย
อ่าสมัครเลยเพียง
มาห้อง
นอนแล้วไปตับมังหุงมากินนี่
ไปจะได้ท่ากระเทียม
นี่นะ
ชิ้นส่งมันหวานเนาะ ใครได้ตามมันหงแซ่บอยู่หักหวานเลยหรอก
อืม
บ่คักแต่หวานตัวเองเลยเนาะ
รถเขาไปกินว่า
โตไปชี้เลยเออไอ้นี่น่าแซ่บว่ะ พอดีเขามากสมๆมันหวานนี่แล้วอ่ะหวานบ่คักมันนะ ถ้ามันบ่มักหวานนี่
น้ำไม่ตู้ลูกเอาไปให้ไม่ตู้ไว้
ล่างจุ
ให้ไม่ตู้ไว้ ให้ตู้เออให้ตู้ได้ ตู้นอน นอนแล้วอ่ะ อีหลานอนนะบ่มันนี่ ฮะ
มันเลย
มิวหรอกมันไหม มิวหรอกลูก มิว
นิ้ว
เบาเกี้ยงเลย
ลง
ห้องตู้จอยด้วยค่ะตู้จอยเนาะ
ได้ตู้จอย
ห้องตู้จอยด้วยค่ะ
นี่ไม่กันนอน
อืมนอนบ่ สบายดีตู้จอยเด้อ ห้องไม่ตู้ก่อนห้องไม่ตู้จอยก่อน ตู้จอยเนาะไว้
ให้ตู้จอยนะ
ห้องตู้จอยด้วยลูก อีหลาห้องตู้จอยด้วย
โอ้
ตู้ดอกลูกห้องตู้ก่อน
มันบ่ฮ้อนว่ามันบ่นอนนะ
วัด วัดห้องตู้ก่อนลูก นาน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 ไฟสิลงไปชั้นไฟสิลงไปชั้น ห้องตู้ดูห้องตู้ดู ตู้จอย
ใจ
อ่าขึ้นฮอดเด้อ ฮอดเด้อดอกเอาดู เอามาพี่ไว้นั่นนั่นโนโนกล่องเขาอ้ายได้นะ มาแม่กล่องเขาอ้ายเลย เอามาพี่จ้ะ เออเล่นนั่นแหละลูกเออ อืม อืม ตู้จอยเนาะ
เออผ่าผ่าลองมาเองนะ
หืม
เออเนื้อหาลอง
ฝากยัง
แต่ประมาณ
มาไหมลูกมาไหม แมว แมว โอ้โห
โอ้
เหยียบกระตุก
เหยียบกระตุกบอลดิ
ตั้งขึ้นลูกตั้งขึ้นเอากระตุกตั้งขึ้น ตั้งขึ้นกระตุก นานนานเว้าตั้งขึ้นพยังเหยียบ นางงามเพิ่น ห้องตู้จอยก่อนห้องนี้ได้ตู้จอยนะ ตู้ ตู้เฮ้ยอู้ยล่มนะฮะ ห้องตู้เอ้ย
เรากล้วยเป็นเป็นเด็กตรงนี้ที่ ปัญหาเมื่อไหร่เรือเมื่อไหร่เรื่องอะไรที่ดูเอง
เดี๋ยวพี่มันจะมีใครกิน
เดี๋ยวที่เอามือกินกับข้าวว่า
เขาสิจะมีใครกินเนาะ ตู้เราว่ากันห้องตู้ดิ
ผมไม่ได้กินเราต้องเอามือกินกับข้าว
อย่าเหยียบกระตุกอา เอากระตุกอาขึ้นมา
อืม
โน อู้เบิ่งแนวแนวคิดเด้อเลย ตู้ห้องตู้กัน ห้องอ๋อเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เก็บมาให้อาไว้เก็บมาให้อาไว้ เก็บมาให้อาเด้อ อู้พี่เหยียบพี่เหยียบกระตุกอา เออบูบูอ่ะลุกลุกลุกบูบูเก่งเก่ง นะ คนเก่งเอ้ยอันนี้โอ้ย ตู้ เอ้าเอ้า
เออมันผัดเผ็ดเนาะ
ลมพัด
นี่เป็นลม
ห้องตู้ก่อน ตู้ ตู้จอย
เดิน พอได้เดินนี่เนาะแห่งแน่ นี่ได้
สบายดีตู้จอย ระวังเด้อระวังหัวปกเด้อ
ไม่ได้ดื้อแบบนี้
หัวปกเลยเจ็บได้ไห้ได้
มองไม่ดื้อไม่ตาม
ไห้ได้อือได้ อย่าโดดได้อย่าโดดแบบนี้อาบอกนะ เจ็บโตได้ ใช่ใช่ใช่ เป็นอะไร เฟี้ยงเช้าเลยเด้ โอ้เก่ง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 เออ สมหนามันเนาะมันดื้อเนาะ มันดื้อว่าก็เจ็บเลย หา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  อู้ปิดยังกระตุกอานี่ฮะปิดปิดฟ้าปิดฟ้า ปิดปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้ สบายดีตู้จอยก่อน สบายดี สบายดีตู้จอยเด้อ สบายดี สบายดีเพิ่นเฮ้ย อย่าเหยียบอีกนะอาเบา สบายดีสบายดีตู้จอย วาดกินฮอดเด้อหน่อยไว้ วาดฮอดบ่ฮอดบ่กินฮอดบ่ ฮอดตู้จอยบ่ นอนแล้ว อ๋อเสียงยังบัดนี้เอ้า โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสกุทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้จะต้องกับ จบคลิปไปแล้วคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาจะท่องคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดีและสวัสดีบัสกุทุกคนเด้อ โอ้ตามหลังอ้ายไปแล้วพอ